ว่ากันว่าด้วยเรื่องจินตนาการที่โลดแล่น เรื่องรอยด่างที่ทำให้สามารถเกิดเห็นเป็นรูปร่างบนดวงจันทร์เนี่ย มันมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะหยิบเอาเรื่องเด่นๆมาเล่าก็แล้วกันเนาะ สำหรับชาวตะวันตกเนี่ยนะคะ เขามักจะมองเห็นเป็นใบหน้าของชายที่อยู่บนดวงจันทร์ค่ะ แต่ถ้าสำหรับชาวเอเชียอย่างบ้านๆเราเนี่ย เรามักจะมองเห็นสิ่งที่แตกต่างมันออกไปค่ะ และสิ่งที่เราเนี่ยมักจะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยก็คือคำถามที่ว่าเด็กๆ ใครเห็นกระต่ายน้อยอยู่บนดวงจันทร์บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่จินตนาการที่บังเอิญเหมือนกันของผู้คนหลากหลายล้านคนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตำนานอันทรงคุณค่าค่ะ ที่มันถูกเล่าขานกันมานานกว่า 2,000 ปีแล้ว ตั้งแต่ยุคจีนโบราณเลยก็ว่าได้ค่ะ ก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกเลยค่ะ และวันนี้ค่ะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับเรื่องราวของกระต่ายผู้เสียสละที่ได้รับรางวัลเป็นชีวิตนิรันดร์บนดวงจันทร์กันค่ะ เรื่องราวเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มต้นในค่ำคืนหนึ่งค่ะ เมื่อเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์เนี่ย เขาต้องการจะทดสอบจิตใจของเหล่าสรรพสัตว์นะ เขาก็เลยแปลงกายค่ะมาเป็นขอทานชรา ชราอย่างเดียวไม่พอจะดูไม่น่าสงสารมาก ก็ต้องชราแล้วก็อ่อนแอด้วย อ่อนแอแล้วก็ยังต้องหิวโซด้วยค่ะ แล้วเขาก็เดินทางมาบนโลกมนุษย์ ซึ่งในคืนนั้นนะคะ มันจะมีสัตว์อยู่3ตัวค่ะ ที่มาพบเจอขอทานผู้น่าสงสารคนนี้ สัตว์3ตัวนั้นมีใครบ้าง ก็คือมีหมาจิ้งจอก มีเจ้าลิง แล้วก็มีเจ้ากระต่ายน้อย เมื่อสัตว์ทั้ง3เนี่ยนะคะ เขาได้ยินว่าขอทานเนี่ยกำลังหิวโหย สัตว์ทั้ง3เนี่ยก็เลยพยายามรีบออกหาอาหารเพื่อมาช่วยเหลือเนาะ เจ้าหมาจิ้งจอกเนี่ยค่ะ เขาก็มีความว่องไวอยู่แล้วเนอะ ด้วยนิสัยส่วนตัวของมันเนี่ย มันก็เลยวิ่งไปที่ลำธารค่ะ แล้วก็ไปคาบเอาปลาสดๆเนี่ยมาให้ขอทานคนนี้นะคะ เพื่อเป็นอาหาร ส่วนเจ้าลิงก็มีความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็หาอาหารเก่งอีก มันก็เลยปีนต้นไม้ แล้วก็ไปเก็บผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ เอามาเป็นอาหารให้กับขอทาน แต่เจ้ากระต่ายน้อยเนี่ย มันไม่ได้ทำอะไรได้มากมายอย่างหมาจิ้งจอกหรือว่าลิงเนาะ เพราะว่าอาหารของมันก็คือกินหญ้า ดังนั้นมันก็เลยทำได้แค่เพียงเก็บหญ้ามา ซึ่งมันก็เก็บมาทั้งๆที่มันก็รู้ดีว่ามนุษย์นะคะ เขาไม่สามารถที่จะกินหญ้า เขากินหญ้าไม่ได้เนาะ คราวนี้พอเก็บมาแล้วเนี่ย เจ้ากระต่ายน้อยก็นั่งรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เพราะตัวเองเก็บมาก็ไปช่วยอะไรเขาไม่ได้ เขาก็กินไม่ได้อยู่ดี แล้วอยู่ๆในหัวของมันนะคะ ก็ผุดความคิด ที่ ครีเอท มากขึ้นมาก็คือ อ้าวแต่ว่ามนุษย์เนี่ยกินกระต่ายนะด้วยความเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากเจ้ากระต่ายเองเนี่ยก็เหมือนจะยอมรับเต็มหัวใจเลยว่าร่างกายของข้านี่แหละที่สามารถจะเป็นอาหารให้ท่านได้ กระต่ายน้อยก็เลยให้เพื่อนๆนะคะก็คือเจ้าหมาจิ้งจอกกับเจ้าลิงเนี่ยช่วยกันก่อกองไฟแล้วมันน่ะก็ไม่ลังเลที่จะกระโดดเข้าไปในเปลวเพลิงเพื่อเสียสละร่างกายเนี่ยเป็นอาหารให้กับขอทานผู้หิวโหยในทันใดนั้นเองนะคะขอทานชราก็ถึงกับต้องเปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมาซึ่งเขาอ่ะก็เป็นเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์เนี่ยแหละ พระองค์เนี่ยทรงมีความประทับใจมากในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเจ้ากระต่ายน้อยก็เลยตัดสินใจช่วยชีวิตมันไว้แล้วก็พามันเนี่ยขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์แล้วก็มอบชีวิตนิรันดร์ให้มันบนดวงจันทร์ จริงๆแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเป็นกระต่ายเราจะดีใจไหมเนาะเลยอาจจะอยากอยู่ป่าตามเดิมแล้วก็หายากินกับเพื่อนๆก็ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าบนดวงจันทร์มีใครบ้างหรือว่าหมายถึงขึ้นไปอยู่กับเทพเจ้าบนดวงจันทร์หรอก็ได้เนาะก็อาจจะไม่เหงาก็พอได้แหละมาต่อดีกว่าค่ะตำนานเจ้ากระต่ายบนดวงจันทร์ที่เขาเล่าเนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นนะคะมันไม่ได้จบแค่นั้นเนาะจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวเนี่ยยังคงมีชีวิตแล้วก็ถูกนำมาตีความใหม่ๆผ่านสื่อร่วมสมัยแบบมากมายมากๆเลยเราก็จะขอยกตัวอย่างเอาแบบที่เราพอจะรู้จักพวกอนิเมะการ์ตูนต่างๆที่มีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์นี้แล้วกันเนาะ เรื่องแรกเลยค่ะหนีไม่พ้นเลยถ้าจะพูดถึงการเล่าเรื่องเกี่ยวกับดวงจันทร์ก็คือเซเลอร์มูนซีรีส์การ์ตูนระดับตำนานที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกตัวเอกเนี่ยนะคะเขาชื่อ Usangi ซึกิโนะ ซึ่ง Usangi แปลว่ากระต่ายนะคะแล้วก็ซึกิโนะเนี่ยก็แปลว่าดวงจันทร์ทั้งหมดนี้ Usangi ซึกิโนะก็เลยแปลว่ากระต่ายแห่งดวงจันทร์แล้วผมสองจุกของเธอเนี่ยนะคะก็เหมือนกับถูกออกแบบมาให้เหมือนกับหูกระต่ายถึงแม้จะดูไม่เหมือนเนาะเพราะว่าพระเอกเรียกว่าทรงผมซาลาเปาแต่จริงๆแล้วก็คือแบบมี inspire มาจากหูกระต่ายนั่นแหละแล้วก็พลังของเขาเนี่ยเนาะก็มีการเชื่อมโยงกับดวงจันทร์โดยตรง อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจเรื่องแรกนะคะเรื่องต่อไปที่เราน่าจะรู้จักกันก็คือ นารูโตะชิปปุเดนนำตำนานเนี่ยนะคะมาพัฒนาเป็นตัวละครสำคัญอย่างโอซึซึกิคางูยะเนาะ
ซึ่งในเรื่องเนี่ยนะคะคางูยะเองเนี่ยเขาก็ได้รับการขนานนามนะคะว่าเป็นเทพธิดากระต่ายนะคะ
แต่เราไม่แน่ใจว่า เขาน่าจะพัฒนามาจาก เจ้าหญิงไม้ไผ่ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่คางูยะมันดูแบบขาวๆซีดๆมีพลังเกี่ยวกับดวงจันทร์แล้วก็ไอ้หูที่อยู่ข้างบนน่ะคือมันก็มีความเหมือนกระต่ายเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดูมีความแบบกระต่ายกับดวงจันทร์เหมือนกัน
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านิทานเนี่ยจะมีมานานขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่ว่าการที่เราจะสร้างตัวละครสร้างอนิเมะขึ้นมาหรือใดๆก็ตามเนี่ยก็ยังมีการแตะเอาเรื่องราวพวกนี้นะคะ เข้ามาประกอบเป็นตัวละครหรือว่าเป็นเส้นเรื่องสำคัญๆอยู่เสมอ ซึ่งมันก็ขึ้นกับว่าแล้วแต่ว่าผู้แต่งผู้เล่าเนี่ยเขาจะไปอ้างอิงนิทานในเรื่องไหนๆที่เป็นนิทานพื้นบ้านมา เราว่าเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวแหละค่ะ เพราะเราก็จะได้เห็นนิทานเรื่องต่างๆที่เราเคยได้ยินเนี่ยในอีกแง่มุมอีกรูปร่างรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาที่แปลกไปในแต่ละบริบทที่เขานำมาผสมผสานกัน ก็ดูมีเสน่ห์มากเลยทีเดียว ดูเป็นตัวละครหรือเป็นเรื่องราวที่มันมีสตอรี่ให้มันดูน่าสนใจ ไม่ได้แบบตั้งขึ้นมาลอยๆเนาะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
นอกจากในการ์ตูนนะคะ อิทธิพลของตำนานเนี้ยก็ยังมีปรากฏในพวกเทศกาลร่วมสมัยในเอเชียเนาะ อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาจะมีเทศกาลพวกเทศกาลชมจันทร์ ก็จะมีการทำขนมโมจิรูปกระต่าย ที่จีนเนี่ยเขาก็จะมีการไหว้พระจันทร์ มีขนมไหว้รูปกระต่ายต่างๆ เกาหลีเองก็จะมีเทศกาลที่เกี่ยวกับพระจันทร์ แล้วก็จะมีการทำต๊อกรูปกระต่ายเหมือนกัน ซึ่งเรื่องเล่าเนี่ยนะคะ มันก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกก็คือมันจะแพร่กระจายอยู่ทั่วบริเวณเอเชียเนาะ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันว่ากระต่ายเนี่ยกำลังตำอะไร อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากระต่ายตำโมจิ อย่างถ้าเป็นทางจีนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นการตำยาอายุวัฒนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกาหลีอย่างเงี้ยก็จะมีการตำข้าวสำหรับแบบทำต๊อกพวกขนมข้าวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลังจากที่เราหาข้อมูลพวกนี้มาค่ะ ในทุกๆครั้งที่เรามองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เห็นพระจันทร์ เห็นดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ย มันทำให้เราอ่ะพยายามที่จะมองหากระต่าย แล้วก็ลองมองดูว่ามันตำอะไรอยู่นะ หรือว่ามันทำอะไรกันแน่ ถ้าเกิดใครที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วอะค่ะ ก็ลองมองแล้วก็ลองจินตนาการดูนะคะว่าเจ้ากระต่ายน้อยเนี่ยมันมองยังไงให้เป็นกระต่ายน้อยก่อนอันแรก มีใครสามารถมองแล้วเป็นกระต่ายน้อยได้บ้าง แล้วก็มองแล้วมันตำอะไรอยู่ หรือมันกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าใครมองแล้วได้ว่ามันทำอะไรอยู่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราลองร่างภาพคร่าวๆดูว่าเวลาที่เรามองพระจันทร์เนี่ย เราพยายามจินตนาการให้มันเอาไลน์เป็นกระต่ายออกมา อันนี้จะขึ้นภาพไว้ให้เนาะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราพยายามแบบจินตนาการแล้วมองมา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังนึกไม่ออกว่ามันเป็นกระต่ายยังไง ลองเอาไลน์เราไปเทียบดูก็ได้นะ แต่ถ้าใครอ่ะได้กระต่ายออกมาในรูปร่างที่ต่างกัน หรือว่าเป็นสัตว์ตัวอื่นน่ะ ก็มาคอมเมนต์คุยกันแล้วก็บอกกันได้นะคะ แต่เราอ่ะยังไปไม่ถึงว่า กระต่ายอ่ะกำลังตำอะไรอยู่อันเนี้ยคือเราได้แค่ว่าหัวกระต่ายเฉยๆเรามองยังไงเราก็มองไม่เห็นว่ากระต่ายทำอะไรอยู่อ่ะค่ะแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะที่เป็นเรื่องเล่านิทานพื้นบ้านที่เขาเล่าต่อๆกันมาว่าบนดวงจันทร์เนี่ยที่มันมีกระต่ายเนี่ยมันมีเรื่องเล่ามาเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะว่าเรื่องราวคำถามที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปจากนิทานพื้นบ้านที่มันแพร่กระจายอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละตั้งแต่ดั้งเดิมเนิ่นนานมาแล้วก็เลยหยิบมาเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังกันค่ะถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่จะนำมาเล่ากันใน EP ถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ